โอ้ย อืม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเอ่อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะครับเนาะมาพบมาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินเอ่อซาซิมิกุ้งสด คือเก่าพี่น้องแก้มือมื้อนั้นเนาะครับเนาะ กะผักกะสีมาละเนาะครับมีวอเตอร์เคส น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แดงยี่ครึ่งเลยมื้อนี้ เอาขาดบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้อบักสองเศร้าครับ <coughs> นี่แหละครับบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะครับเนาะ กะ ขอโทษขออภัยเนาะครับพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบ เกี่ยวกันบ่ล่ะฮะ เกี่ยวเขาแล้วเนาะ ดิบมันมีหลายแนวพี่น้องเอ้ย สุกเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุกเมืองคน กินเมาแล้วก็นอนเอ้าบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องสำหรับจ่าชาติยกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เบรกแรกขาเชื่อพี่น้องเอ้ย ต้องน้ำตามเราไป โอ้ได้กุ้งไม่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมา กุ้งนี่ก็คือเก่านะครับทำความสะอาดเรียบร้อย โอ้เต็มนี่ใหญ่แห้ง ใหญ่คักเลยมันเนี่ย อือหือน้ำจิ้มนี่แม่ออกว่าเผ็ดคักเลยเลยมันเนี่ย อืมเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ย หาดปากหาดอยู่ อืม หมาก็เลียนวนอยู่โอ้ย มันไม่น่าใส่ขวดหรอก ขวดเปล่าเลยมา ทิ่มลงนี่เลย อืม อืม โอ้เนื้อ เดี๋ยวถ้วยมาใส่กระดูกตัวนี้ กินมานี่นี่แหละอือ เละๆหน่อยพี่น้องเลย อืมอือ โอ้ ขอทานไปหน่อย อืม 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 โอ้ย อืม ครับ อืม อืมอืมอืม บ่ทันตายพี่น้องเลย อืม ช่องนี้บ่มีสาระเลยพี่น้องเด้อ มีแต่แนวแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องครับเนี่ย อืม มาแต่เจ็ด โอ้ ถ้าอยู่นี่ปวดเอวพี่น้องเอ้ยได้ยื้อครับปวด อืม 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 โอ้ อืม อืม ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม สุดยอด โอ้หมุนอยู่ปลาดุกขางเลยเว้ย อืม อืม ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อืม อืม อ่ะ สุดยอดแซ่บ อืม มาละ หมูตะเกียบ อืม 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 พี่น้องเอ้ย คำนี้เลย อืม โอ้ มาละ อ๋อพี่น้องครับก็ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตมานำเสนอเมนูนะครับซาซิมิกุ้ง สด สดๆนะครับขันสดกว่านี้ก็ไปกินได้บ่สำหรับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วกดฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจากลาพี่น้องไปสำหรับนี้นะครับสวัสดีครับ